ดสาวผู้ดีเลิกนี่มาแต่ใสเนาะเนี่ย
มาแต่กรุงเทพบุญละแม่จ๋า
รายงานตัวจักหน่อยนู
สวัสดีครับนี่ก็คือสาวสมหญิงนะฮะสาวสกลมุเจ้าขานะฮะวันนี้เราก็ได้เดินทางมาจากกรุงเทพเลยมุเจ้าขาเพื่อมาช่วยงานบุญกฐินนะมุเจ้าของบ้านแม่หนองขอนแก่นบ้านหักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และตอนเย็นยังมีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงอีกมุเจ้าขาศิลปินมาเยอะแยะมากมายเลย
เห็นสมหญิงว่าแม่นเดือนละเทือสองเทือแปลว่ารวยไล่ได้ทั้งอากาศเด้เนี่ย
โอ้ยจะบอกเรื่องไรได้ทางอากาศเลยค่ะแม่ มาไปใส่มาใส่เนี่ยคือ เรามาด้วยความรัก เรามาด้วยใจนะฮะหักแพ่งกันทีมงานเดี๋ยวเป็น FC แม่แม่โตเกียวมิวสิกนะฮะมาเฮ้าอ่ะหักกันมากกว่าเรื่องไรได้ทางอากาศ มันบ่พอดอกจ้าผู้ใดก็รู้ดี
เนาะมันเป็นอย่างเขาก็ใจเขาหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาไปตาทายอีหลีได้บักหนักนั่นแหมเออโพดโพ
เออ ฮอดบ่พอฮอดค่าน้ำมัน
แต่นายแต่ก่อนแต่ก่อนเนาะคือลงถ่ายอะไรก็พอได้เก็บได้กินได้ค่ะได้ค่าปลาทูเข่งหนึ่งซูเมอร์นี่โอ้ยแสนวิวบ่ได้พ่อสามบาท
คือเป็นอย่างสั้นเนาะ
แต่นายค่ะ
ยังไงก็ฝากช่องสมหญิงในช่องสีฟ้าหน่อย
จ้ามีทั้งช่องสีฟ้าสีแดงนะคะ และก็อย่าลืมใครมาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณแม่ด้วยเด้อสองสม
อ่ะ ช่องสีฟ้าชื่อว่า
อ่าสมหญิงสาวสกลจ้า แล้วก็
ช่องสีแดง
ก็สมหญิงสาวสกลเหมือนกันค่ะ
โอ้ โห
ไปได้เบอร์ทูบอกทุกซ่อง
ขอให้ปังปัง
จ้าขอบคุณค่ะ และคนที่มาอ่ามาเบิงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพวกเจ้าขาหักแพ่งกัน ผู้ใดเป็น FC โตเกียวมิวสิกหรือ FC มาจากทางอื่น รักและชื่นชอบพวกเข้ากับขอ ขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาด้วยจ้าเด้อกดติดตามคุณแม่ไว้หน่อย
ค่ะขอบคุณอย่างสูงน่ารักมี
จ้า
มาทีไรก็มีของฝากวันนี้แม่ก็มีของมาฝากอยู่เด้อ
ว้ายขอบคุณมากเลย
เพราะว่าสมหญิงฝากแม่ครั้งที่แล้วครั้งนี้แม่เลยตั้งใจเอามาฝากอย่าลืมนะคะ
โอ้ยเลิศนี่ละ FC โตเกียวเฮาอะฮักกันแพ่งกันเหนียวแน่นหมูเจ้าขา
อ่ะ จ้าอย่าลืมนะของฝากอยู่รถจ้า
จ้า ละอังหัวใจแท้